ผมหวังมาโดยตลอดเลยว่าวันใดวันหนึ่งผมจะได้เล่นเกมกีฬาในรูปแบบที่ผมชอบจริงๆสักที และในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงครับ REMATCH เกมฟุตบอลจากค่ายผู้พัฒนา Sloclap เจ้าของผลงานเกมแอคชั่น Travis Scott Kung Fu Panda ที่ตอนนี้ได้หันมาลองทำเกมฟุตบอลดูบ้าง และดูเหมือนว่าพวกเขาจะเดินหมากได้ถูกตัวซะด้วยสิครับเพราะเกมมันค่อนข้างน่าสนใจเลยล่ะ หลังจากที่ผมลองเล่นไปแล้วมากกว่า 20 ชั่วโมง ในช่วง beta test รอบล่าสุด เรียกได้ว่าเลือดนักบอลมันเข้าเส้นของผมไปแล้วล่ะตอนนี้ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกัน ผมขอถือโอกาสเล่าเรื่องอะไรให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นกีฬาในชีวิตจริงเอามากๆ ทั้งบอลทั้งบาสแต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบเล่นบาสมากกว่า ตอนช่วงมัธยมทุกเที่ยงเนี่ยผมจะต้องแวะไปที่สนามบาสของโรงเรียนเสมอหลังจากกินข้าวเสร็จ แล้วก็ใช้เวลาทั้งเที่ยงวันนั้นในการเล่นบาสกับเพื่อนๆในโรงเรียน แล้วพอหมดเวลาก็กลับไปเรียนเหงื่อซกๆต่อที่ห้อง และผมทำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับพอเข้าห้องไปเนื้อตัวเรามีแต่เหงื่อ เพื่อนๆที่ตอนแรกมองเราเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเขามองผมเป็นลิงไปแล้วหลังจากกลับมาเหงื่อซกๆเนี่ยแต่ผมก็ยังเล่นบาสแบบนั้นทุกเที่ยงนะครับถ้าถามว่าเพราะอะไรมันมีเหตุผลหนึ่งที่ผมชอบเล่นกีฬามากๆเลยก็คือ การที่เรารู้สึกว่าตัวเองมี Impact กับเกมไม่มากก็น้อย ถึงเราจะเป็น1ใน 5 หรือ1ใน 10 ของสนาม ถ้าเราส่งผลต่อเกมในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ยังไงมันก็ทำให้ผมรู้สึกดีอะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ถึงผมจะชอบเล่นกีฬา แต่ผมไม่ค่อยชอบเกมกีฬาในตลาดตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ ที่เราต้องไปคุมนักกีฬาทีมนั้นทั้งทีมเลย หรือไม่ก็รับบทให้ตัวเองเป็นโค้ชแล้วก็บริหารทีมนั้นทีมนี้ ผมไม่ชอบอะแต่แบบนั้นมันก็อาจจะเป็นความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ แบบบริหารเงินบริหาร budget ของทีมเราอะไรเงี้ย ผมจำได้ว่าตอนผมเล่นฟีฟ่า3สมัยก่อนเนี่ย ผมเล่นกับเพื่อนที่ตอนนั้นมันมีสลาตันบวก8อยู่ในทีม แล้วผมโดนสลาตันเพื่อนอะวิ่งสลัดกองหลังผมหลุดแบบกองหลังตัวฟรีของผมคือฟรีจริงๆอะฟรีทั้งมูลค่าทั้งฝีมือเลย หลังจากนั้นผมเลิกเล่นเลยครับ แต่สำหรับ REMATCH ภาพจำของเกมบอลเหล่านั้นมันถูกสลัดทิ้งออกไปหมดเลยครับ ทาง Sloclap เขารังสรรค์ให้เกมนี้กลายมาเป็นเกมที่ต้องพึ่งพา skill play แบบ 100%โดยที่ผู้เล่นทุกคนจะมีนักเตะ prototype คนเดียวกัน แตกต่างกันแค่รูปลักษณ์ที่เราสามารถไปปรับแต่งได้ทีหลัง และระบบการเล่นหลักๆ ที่จะให้เราบังคับตัวละครนักเตะของเราแค่คนเดียวเท่านั้นในสนาม คนเดียวเท่านั้น คนเดียวเท่านั้น มันเปรียบเสมือนเราเล่นกีฬาในชีวิตจริงเลยอะเราจะไปบังคับคนอื่นในชีวิตจริงไม่ได้เนาะเดี๋ยวเขาต่อยเอา โดยที่ role ทั้งหมดของเกมที่มีมาให้ในตอนนี้ และผมว่ามันน่าจะมีแค่นี้แหละ ก็คือ sweeper หรือนักเตะ แล้วก็ goalkeeper ผู้รักษาประตู ที่ทุกตำแหน่งใน1แมตช์เนี่ยเราจะสามารถเป็นมันได้ทั้งหมดเลยครับ สมมติว่าในเกมหนึ่งเนี่ยจู่ๆผู้รักษาประตูคนเก่าของเราเขานั้นหลุดออกเกมไป ตัวเราก็สามารถวิ่งเข้าไปที่เส้นเขตโทษได้เลย แล้วคนแรกที่วิ่งเข้าไปเนี่ยก็จะได้ถุงมือโกมาใส่ในทันที แต่แล้วถ้าคุณไม่อยากเป็น goalkeeper ล่ะ เราก็แค่วิ่งออกมาจากเส้นโทษแค่นั้นเลยครับ ตัวเกมมันมอบอิสระให้กับผู้เล่นแบบว่า คุณจะทำห่าอะไรก็ได้ในสนามนี้เลย จะเป็นกองหน้ากัน 5 คนก็เป็นไป ไม่มี goalkeeper ก็ได้ แล้วแต่ใจของพวกคุณเลย ผมรู้ว่าใครๆเขาก็อยากจะเป็น striker egoist กันทั้งนั้นแหละ ผมว่าไอ้การ์ตูน Blue Lock เนี่ยแม่งโคตรวางงานเลยนะแม่งทำคนอยากเป็นกองหน้ากันหมดเนี่ย มันเท่ใช่ไหมผมเข้าใจ แต่พวกคุณลองมองกลับกันดูนะครับ ถ้าพวกเราเนี่ยเล่นเกมนี้แบบฟุตบอลจริงๆ ที่ต้องเล่นด้วยกันเป็นทีม มันจะสนุกมากแค่ไหน นึกสภาพว่าคุณกับเพื่อนเนี่ยวิ่งส่ง1-2กันผ่านกองหลังฝั่งนู้น แล้วพุ่งฝ่าเข้าไปยิงประตู แม่งโคตรจะฟินอะผมว่ายังไงเกมแบบเนี้ยมันต้องพึ่งพาเพื่อนร่วมทีม แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันออกแบบให้เป็นแบบนี้ แล้วก็ระบบการเล่นของตัวเกมที่มันค่อนข้างแอบจะลึกอยู่เหมือนกันนะ ทั้งการเล่นแบบพาบอลไปด้วย off the ball หรือการเป็น goalkeeper เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่ามันลึกยังไง สมมุติว่าผมเนี่ยกำลังจะพาบอลไปข้างหน้า เราเนี่ยมีโคตรจะหลาย option เลยในการพาบอลไป ทั้งการส่งให้เพื่อนจะส่งแบบไหน ส่งใกล้ไกลโด่งไม่โด่ง no look pass ยังทำได้เลย แถมกับว่าถ้าจะส่งให้แม่นยำเนี่ยเราก็ต้องกะระยะในการออกแรงอีก ถ้าเบาไปแรงไปลูกบอลมันก็ไม่ได้ไปตามแบบที่เราคิด หรือถ้าไม่อยากส่งอยากจะเลี้ยงหลอกผ่านไป ก็ได้ จะ dribble ข้ามไปโรนัลโด chop หรือ rainbow flick มันทำได้เยอะครับ แบบไพ่มันออกได้หลายหน้ามากๆเลย แล้วคนป้องกันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีระบบอะไรที่น่าสนใจหรือสนุกนะครับ คนป้องกันเองก็มีวิธีสกัดบอลที่หลากหลายมากๆเหมือนกัน จะ slide tackle หรือเข้าไปเคลียร์บอล intercept ไกลๆ หรือจะโหม่งตัดลูกก็ได้ แล้วทุกท่วงท่าเนี่ยมันเหมือนกับเราเป่ายิงฉุบกับคู่แข่งอะครับ สมมุติว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขา rainbow flick จะพาบอลข้ามหัวเราไป ถ้า tackle ปกติก็จะใช้กับท่า rainbow flick ไม่ได้ เราก็อาจจะต้องโหม่งลูกนี้ออก ถ้ากดช้าไปเร็วไปรู้ตัวอีกที อีกทีมเขาก็ข้ามเราไปได้ละครับ มันแบบดูดิ กูนึกว่ากูเล่นบอลจริงอ่ะ มันออก action กับบอลได้อย่างอิสระจริงๆอ่ะ ผมชอบมากเลยอะเนี่ย ส่วนโหมดการเล่นหลักๆที่ผมไปลองมาตอน beta test มันจะมีโหมดหลักๆอยู่ด้วยกัน 4 โหมดครับ ก็คือ 3v3 4v4 แล้วก็โหมดที่สนุกที่สุดในเกม 5v5 ซึ่งผมคาดไว้ว่ามันน่าจะเป็นโหมดที่ได้รับความนิยมที่สุดด้วย ส่วนข้อเสียข้อหนึ่งที่ผมนึกออกของเกมนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอเพื่อนร่วมทีมที่เล่นด้วยกันแล้วไม่เข้าขาเนี่ย เกมมันจะหมดความสนุกลงไปเยอะเลยครับ มันเป็นเกมหนึ่งนะที่ผมนึกไม่ออกเลยว่าถ้าผมเล่นแบบโซโล่เนี่ยผมจะ enjoy มันหรือเปล่า เพราะว่าตัวเกมมันดูต้องการทีมเวิร์กมากๆเลย ถ้ามาคนเดียวแล้วอยากลองเกมนี้อาจจะต้องคิดสักนิดหนึ่งครับ แต่ผมว่าสายโซโล่อาจจะลำบากแค่ช่วงแรกๆของตัวเกมเท่านั้นอะแบบว่าช่วงเกมเปิดอะพอผ่านไปสักระยะหนึ่งคนก็น่าจะรู้นะว่าเกมมันต้องเล่นอะไรกันยังไง ส่วนระบบสื่อสารที่เกมมีมาให้ในตอนนี้มันก็พอโอเคแล้วนะผมว่า มีระบบ ping ขอบอลที่จะบอก direction เป็นเส้นตรงเลย ก็ ping ขอส่ง 1-2 กับเพื่อนได้ โดยองค์ประกอบทุกอย่างที่ผมพูดไป มันจึงทำให้ REMATCH กลายเป็นเกมกีฬาที่น่าจับตามองมากๆ ทั้งระบบการเล่นที่ทำเหมือนกับว่าให้เราได้ไปเป็นนักเตะคนนั้นจริงๆ gameplay ที่ลึกได้ใจพร้อมกับความต้องการเครื่องที่ไม่สูงมากนัก คอมจอนูนๆยังเล่นได้อะเกมเนี้ยยังไงผมก็ต้องฝากเกมโปรดต่อไปของผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ